อย่างที่บอกครับ เชิญรำได้เลยฮะ
ความละออ น้องนางงามละออ ทำไมจะน้องมาคอยฟังหมอลำ แล้วผมจะทำอย่างไรกันดี ดังว่าพ่อ ทำนี่ ทำนี่ พ่อไว้สากอน ลำบ่เป็น มันสิเดือดร้อนกันแต่ละ เดือดร้อน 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 อยากมองหาทางลงมาวอนแม่กันดา อยากขอหมอลำ ขอคุณ ขอจงอภัย โปรดได้เข้าใจ ทารกบ้าน โปรดได้เข้าใจ ทารกบ้าน ไว้วันหน้าหากมาอีกครั้ง รับรองได้
ครับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆ นะครับ ที่ได้มาเจอกับทุกคนเลยนะครับ เมื่อกี้ก็เจอน้องๆ บอกว่ามาจาก สปป.ลาวด้วยนะฮะ ก็คิดว่าวันนี้คงจะเป็นวันสำคัญนะครับผม ของคนไทยหลายๆ คนนะครับผม รวมแม้กระทั่งประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะฮะ ซึ่งเป็นประเพณียิ่งใหญ่นะครับผม กับงานไหลเรือไฟ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะครับผม เอนจอย สนุกไปกับงานประเพณีกิจกรรมต่างๆ พูดหลายๆ นะครับผม บ่มีหยังแบบว่าเป็นตาฮักมอบให้ กับขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขหลายๆ กับมื้อนี้นะครับผม เป็นมื้อสำคัญ มื้อสนุกของทุกคนนะครับผม ก็ขอให้ปลอดภัยนะครับผม แล้วก็ม่วนซื่นกันหลายๆ ด้วยครับ
ขอบคุณคุณณเดชน์อีกครั้งนะคะ ทุกคนส่งเสียงให้พี่ณเดชน์หน่อยแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ แล้วพบกัน